ตอนนี้เราเดินทางมาถึง ภูเขาไฟฟูจิเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราอยู่ที่ คาวากูจิโกะ
fuji kawaguchiko
จ้า
จังหวัด
และนี่ก็คือบ้านของเราใน2 คืนนี้นะฮะ ยังไม่ได้พาไปดูบ้านเลย
และนั่นก็คือฟูจิ ที่
นั่นคือฟูจิ
ไม่เห็น
ต้องซูมเข้าไป ฟูจิที่โดนบดบังเมื่อกี้ยังเปิดอยู่เลย ตรงนี้นะครับ คือฟูจิที่กำลังโดนบดบังอยู่
วันนี้ฝนตกเมฆเยอะไง
แต่บ้านตรงนี้ดีนะ คือมันมีที่จอดรถหน้าบ้านเลยอะ หรือว่าปกติเขาก็เป็นอย่างนี้หมดเหรอ
ถ้าบ้าน Airbnb ก็มีที่จอดรถให้นะ
เหรอ
ใช่
Airbnb นี้ที่นี่ดีมาก หน้าบ้านก็มองขึ้นไปเห็นฟูจิเลย มีเราในบ้านก็จะมี4ห้องเนาะ4ห้องนอน
มี4ห้องนอน
1ห้องนั่งเล่น
1ห้องนั่งเล่น1ห้องครัว2ห้องอาบน้ำ2ห้องส้วมแล้วก็มี1กินข้าว
2 ห้องน้ำ ตื่นเต้นตื่นเต้น
บ้านใหญ่นะ บ้านใหญ่
ใช่
ใหญ่เลย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
เหรอ
พี่จองมา ตกวันละ คนละ 3,000 อะ
ตกคนละ1,500ต่อคืน
คนละ 1,500 ต่อคืน
ก็โอเค
ก็
พอๆกับที่อื่นน่ะ
อันนี้ 1,500 1,500 3,000 มีสี่
8 คน
8คน4คู่ก็
8 3 24 24,000 คืนละ 12,000เดี๋ยวพาไปดูบ้าน
ตกวันละ
แต่ว่าอาจจะได้พาดูแค่ชั้นล่างนะ
ชั้นบนก็
ดูได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้าห้องนอนของพี่
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวไปดู
จะเป็นหนึ่งห้องน่ะจะมีเตียงพอไปดูแล้วหนึ่งห้องมีเตียงสองห้องข้างบนเป็นปู เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่คนญี่ปุ่นเขาปูนอนกับห้องข้างล่างก็ปูเอา
วันนี้เราก็จะชิลๆแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเย็นแล้วเดี๋ยวก็กินข้าวโอ้มีจุดให้ปิ้งย่างบาร์บีคิวข้างบ้านตรงนี้ด้วยนะ ไหนๆไปดูสิโอ้นี่ ใช่ไหมโซนบาร์บีคิวของบ้าน อยู่ตรงนี้ จริงนะบ้านดีนะทุกคน มองเห็นฟูจิไหมเนี่ยจากนี่ ไหนดูซิฟึบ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  ไม่เห็นแต่ว่าเป็นวิวของภูเขา แล้วก็มีสวนผัก ตรงนั้นเขาโอ้ดินเขาดำดีมากเลย ไปดูข้างในบ้านก่อน นี่คือรถที่เราขับมา2 วัน นี่ อันนี้คือห้องน้ำใช่ไหมพี่
ใช่ครับ โอ้ยมีอันนี้ด้วย
มีสาวหน้า
เฮ้ย
พี่อย่าหาไปทำทั่วทีบเลย
ทำไม
มี
น็อกเลย
อ๋อเหรอ
ห้องซาวน่าเหรอ
มันร้อนใช่ไหม
โอ้มันเชื่อมกันหมดเลยเหรอห้องน้ำ
ใช่
ใช่
มีห้องซาวน่าโอ้มีชักโครกตรงนี้
ใช่
แล้วก็ห้องอาบน้ำอยู่ทางนู้น
ใช่
อันนี้ห้องแต่งตัว แล้วก็ทะลุไป
สายไฟคือเป็นยากเลย
อันนี้ห้องนอนเรา
อันนี้ห้องนอนเหรอ
ต้องปูเอา
แล้วก็
อันนี้อะไรบาร์บีคิว อะไรบาร์บีคิว
โอ้มี อุ้ยแต่ว่าตรงนี้พอห้องเรามีโอกาสเห็นฟูจิได้นะตอนเช้า
มีแคมป์ด้วย
ลุ้นต้องลุ้น ไหนอันนี้อะไร
แคมป์ข้างนอก
อันนี้อะไรก็ไม่รู้เปิดไม่ได้ไม่กล้า กลัว นี่คือชุดเครื่องนอนมีพัดลม อันนี้ น่ารักนะเป็นสไตล์แบบ เหมือนดูหนังซามูไรอะ
นัด อะไร
ห้องนอนเรา
นัดดูมีที่แคมปิ้งแบบนี้
เอามีโต๊ะเก้าอี้เราจะได้ไปนั่งข้างนอกตรงที่โซนบาร์บีคิวเมื่อกี้อันนี้ก็เป็นห้องส่วนกลาง นี่ห้องส่วนกลางมีโอ้มีเตาผิงไฟเหรอ
อันนี้ห้องครัว
โอ้ห้องดีนะบ้านดูดีนะ
พี่จองมา
ทำไมหาเก่ง
หุยมีอะแดปเตอร์ปลั๊กให้ด้วย
มีเตาแก๊สเครื่องดูดฝุ่น โอ้อันนี้เป็นแยกขยะนะพลาสติก bottle can กระป๋องกับพลาสติก มีเครื่องซักผ้า ไมโครเวฟ หม้อหุงข้าว โอ้ สำรวจแบบจริงจังอะพี่ <laughs> อันนี้อะไรครับพี่
อ๋อมีของเล่นของเด็กของอะไร
โอ้ห้องเก็บของ อุ้ย บ้านหลังนี้มีลูกหลานนะเนี่ย
ข้างบนห้องพี่ก็มีของเล่นตุ๊กตาเออเดี๋ยวขึ้นไปดู
อ้าวเหรอพี่ เฮ้ย
เขาเอาไว้ให้เราใช้หรือเปล่าถ้ามีเด็กมา
จริงเหรอ อาจจะ
ก็คิดอย่างนั้นกันทุกคน
<laughs>
พี่ อันนี้ของช่าง
อืมอุปกรณ์เครื่องมือช่าง
อันนี้ห้องกิ๊กเข้าไปได้ไหม นี่ไงห้อง อันนี้
มีข้างบนอีก3ห้องโอ้กิ๊กเตรียมนอนแล้วเหรอ
เตรียมหน่อย พี่เดปูไว้
พี่เดกลัวว่าแบบ โดนเข้าไป2-3แก้วแล้วปูที่นอนไม่ไหว
อ๋อปูอันนี้เราก็หาอะไร มีโต๊ะให้ด้วยนะ อ๋อตรงโต๊ะเอากลางตรงนี้ได้ไง กลางตรงนี้แล้วก็นั่งเล่นตรงนี้ได้
โอ้ตรงนี้ก็น่าจะมองเห็นฟูจิแล้วเนี่ย โอ้ห้องนี้ถ้าเกิดว่าเมฆเปิดจะเห็นฟูจิชัดมาก แล้วตรงนี้สามารถปีนออกไปได้เหรอ
อย่าเลยแต่ก็เป็นระเบียงอ่ะ
ใช่ไหม ไม่รู้อะ ตอนเดินเดินออกไปชั้น2ตอนขึ้นอาจจะได้ขึ้นจากชั้น1ก็ได้
คืออะไร
<laughs> ทะลุ <laughs> ลงลิฟต์ แทงไปเลยเราไปสำรวจห้องถัดไป
ห้องพี่มันเชื่อมกัน
มาเหรอ
อันนี้มีห้องน้ำเอ้ยอันนี้ห้องเก็บของหรือเปล่า เขาล็อกไว้
<laughs> มาจะไปรบกวนผู้ใหญ่
แต่ห้องพี่โต๊ดกับห้องพี่ปูต้องผ่านห้องนี้เข้าไป
อ้าวเหรอ
ใช่
อ้าวเหรอ
อันนี้ห้องเรารู้ป่ะห้องเราเปิดได้ เอ้าเปิดไงอ่ะ
เปิดดีไหม
จ๊ะเอเจอพี่
กินข้าวกันนะครับทุกคน เมื่อเช้าเรากินแกงกะหรี่ที่โรงแรมแล้วเรารู้สึก ติดใจนะฮะ เราก็เลยมาหาร้านที่มีข้าวแกงกะหรี่ให้กิน
เคอรี่ พอไปถึงอะไม่สั่งแกงกะหรี่นะกินอย่างอื่น
ใช่ <laughs> slow life สุดๆแถวนี้
อันนี้เหรอ เขาเขียนว่าอะไรอะ
จบกันเรา เขาไม่รับเรานะ ไม่ใช่แค่ไม่รับเราเขาไม่รับใครเลย
<laughs> อุ้ยแต่ว่ามันเป็นแต่แซมนะมันเป็นแบบร้านแบบ local
เนาะ โอ้
กลิ่นหอมเวอร์
หอมมาก
กินอะไรกันแบบ feel ข้าวใช่ป่ะ
เดี๋ยวต้องหาร้านใหม่นะครับ
ตอนนี้เรามารอสันสีดำพี่พามา
ทำไมต้องรอสัตว์สีดำก็ยังไม่รู้
ไม่เข้าใจ
ตอนนี้ฟูจิอยู่ไหนก็ยังไม่รู้
และตอนนี้จะไปกินอะไรก็ยังไม่รู้
เราเดินเข้ามาโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าร้านเขาขายอะไร
อันนี้เป็นชุด อันนี้มีกุ้ง มีหอมทอด กุ้งทอดปลาหมึกทอด
มีข้าวจานเดียวอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ปลา
ไม่เดี๋ยวเราเข้าดูในแมปดีกว่าว่าร้านเขาคือร้านอะไร <laughs> รู้ร้านโอเด้งเหรอหรือว่าอะไร
อันนี้
นี่ร้านเขาขายแบบนี้ เป็นร้านแบบเมนูกับแกล้มอะ
อุ้ยอยากกินทอดแบบนี้
โอเคโอเคอ่ะ
เอาชุดทอดป่ะเอาชุดทอดนี้
โอเค
มีโอเด้งอยากกินโอเด้ง
ใช่ร้านเขาชื่อร้านโอเด้ง
โอดิ้งโอดิ้งกินอะไรเดียวโอดิ้ง
เอา
เดี๋ยวลองสั่งมาก่อนไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้าง
โอ้อันนี้น่าสั่งอีกอร่อย
มากินไก่ย่าง
จริงเหรอ
น้ำจิ้มดู
ไอ้ชิม
ข้าวเหนียวมานี่ใช่เลย
อืมหลุด อืม
ไง
แจ่ว
อร่อย ต่อด้วยขิงดอง
มา
อืมยากิโซบะอร่อยมาก
นี่กินตัวไหนอีก
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน
เช้าเลยเที่ยง
เช้าที่ก็เที่ยง <laughs> วันนี้ เราจะไป ท่องเที่ยวชมวิว
แต่วันนี้เห็นลุงฟูจิแล้ว
ไปถ่ายรูป หลายๆที่ แต่ว่าอีโต๊ดจะเป็นคนนำนะครับวันนี้ <coughs> ขออภัยในความแห้ง นิดหน่อย เท่เหรอ
ไม่แข็ง นิดหน่อย ตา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 
อะไร ทากิเหรอ
ตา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 
เรานี่ก็เป็นวันชิวๆนะครับ เดินเล่นถ่ายรูปกันไป ไม่มีอะไรมาก ไหนอะฟูจิอยู่ไหนอะ ไม่รู้ในนี้เห็นหรือเปล่า ไม่รู้เราจะไปไหนต่อนะครับ วันนี้เราไม่รู้แผนอะไรเลยเพราะที่สวยมากวันนี้โคตรโชคดีที่แบบฟ้าเปิดให้ถ่ายรูปเล่นกัน เราน่าจะได้รูปสวยๆเยอะนะ เราไม่รู้อะไรเลย มีแต่พี่เป็นคนพาไป
พี่เป็นไกด์นำทางวันนี้
ตอนนี้เรา เดินไปกินข้าวกันก่อนนะ
ใช่พี่
ไปกินข้าวกัน ไม่รู้เราจะได้กินอะไร มาเที่ยวมันต้องได้เดินเล่นเด้อ กินอะไรครับ
เคอรี่ หมูทอด เคอรี่
ว้าควันขึ้น
อืม ร้อนมาก อร่อย อืม
ดีไหมครับ
ดี
นี่นะครับ ที่จริงข้าวเขาจะมีแค่นี้นะ แต่เราขอเป็นแบบมีน้ำซุปมา ข้าวหน้าเนื้อนะครับทุกคน
ใส่ที่ไหน เหรอ
อร่อย ซดน้ำซุปสักบาท เหมือนไข่น้ำอะน้ำซุปเขาอะอร่อยนะ มาแวะคาเฟ่นะครับทุกคน เวียนหัวแห้ง เป็นไงบ้างครับ
ดี มาคาเฟ่ คาเฟ่อยู่ใกล้ๆกับ ฟูจิ แล้วเราก็สั่งเพียวมัทฉะมากินเดี๋ยวรอดู
ไม่มีในเมนูนะ
ไม่มีไม่มีในเมนู บอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำให้ลองดู อันนี้จะกินอาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่งเหรออาหารตามสั่งคืออะไรอะ
พี่บอก ไม่รู้
ลองไปดูกัน
กะเพราหมูกรอบ ไข่ดาวไม่สุก
ปิดนะครับ ร้านตามสั่งที่บอกว่าแถวนี้ร้านอาหารเยอะนะครับ ตามอัธยาศัยได้เลย
พี่ไปกินอาหารจีนสุดท้ายเราก็มากินเนื้อ
ไม่รู้จะกินอะไรเนาะ
จอดรถหน้าร้านเนื้อพอดีแต่เป็นบุฟเฟ่
เป็นบุฟเฟ่ต์สั่งงานเข้ามาแบบสุ่มๆเดาๆนะ <laughs> ขอให้อร่อยเถอะ
อันนี้เป็นแตงกวาดอง สดชื่นมากมัน เย็น
อืมใช่ไหม120 นาที2,900
อืม เอาอะไรนี่ร้อนจัง
อ๋อมี3ราคา 3,400 4,000
อ๋อ 3,000 มี3,000 4,000อ๋อ
เนื้อหอมมาก
เป็นแต่แย่งเป็นตับ
อืมอืม
ว้าว แบบซุปก็ซุปคีบใส่จาน
ชิมแบบเผ็ดดูสิ
นี่ก็เนื้อเหมือนกันใช่ไหมแต่คนละซอส
ครับพี่ ใช่
อ๋อ
โอ้ fire fire ระวังไหม้นะลูกพี่ นัดเอาน้ำแข็งมาทานี่
โอ้ขอบคุณครับพี่
ไม่
ว้ามันดับจริงว่ะ
เฮ้ย สูตรใหม่ว่ะ
เจ๋ง
ใช้นี่คีบกินเลยได้ไหมเดี๋ยวนะ
ระวังลวก
อืม
อร่อยเนาะแตงกวาเนาะ เออ
อันนี้หมูอะไรเนี่ย ลองชิมก่อน
หมูเหรอ
ว้าว
ไม่รู้ส่วนไหนของหมู
หมูกรอบ เฮ้ยมันเป็นไก่เนี่ย
เรียนหมูกรอบ